สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขุดปูนาส่งตัวเองเรียน ชาวเน็ตชื่นชมเด็กอายุ สิบสอง ขุดปูนาส่งตัวเองเรียน มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมาก และน่าชื่นชมสุดๆ เป็นเรื่องราวของเด็กทางบ้านวัย สิบสอง ปี ที่สู้ชีวิตสุดๆ ทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาดูพร้อมกันเลย เป็นเรื่องราวของเด็กน้อยทางบ้านวัย สิบสอง ปี กับชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้ ที่เลือกที่จะเป็นได้ เชื่อไหมว่า หลายคนนั้นโชคดีมากแค่ไหน ที่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ดีพร้อม แต่สำหรับบางคนนั้นก็ไม่ได้มีชีวิตดีมากมายอย่างใครเขา แถมยังต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองอีกด้วย เรื่องราวที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของน้องทีมเด็กชายจิรายุทธ พุทธศรี เป็นเด็กชายวัย สิบสอง ปี อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด น้องทีมเขานั้นอาศัยอยู่กับป้าตั้งแต่เกิดมา ก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่เลย มีเพียงป้าเท่านั้นที่ดูแลเขามา แต่ด้วยความที่ทางบ้านก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมาย ในวัย แปดถึงสิบ ขวบ เขานั้นคิดจะแบ่งเบาภาระของป้า เพราะไม่อยากขอเงินป้าแล้ว เขานั้นเริ่มออกรับจ้างขุดปูนาตั้งแต่นั้นมาจนถึงอายุ สิบสอง ปี และต้องบอกเลยว่า เขานั้นไม่ได้ทำเพียงแค่ขุดปูนาอย่างเดียว เพราะว่าเขานั้นทำทุกอย่างที่ได้เงิน เด็กวัย สิบสอง ปี ต้องเดินตากแดดตากลมมาเพื่อขุดปูนา และปูนาที่เขาขุดได้นั้น ก็ได้รับเงิน ตัวละ หนึ่งถึงสอง บาท น้องทีมบอกว่าการขุดปูนานั้นทำให้เขานั้นมีเงินประทังชีวิต และเขาก็นำเงินตรงนี้ไปส่งตัวเองเรียนด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก เดลี่ไลฟ์เอ็กซ์เพรส ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ